มันเข้มข้นอ่ะ พูดไม่ได้ ปีนี้เลยขอร้องแล้วกัน ขอร้องเป็นเพลงแล้วกัน เพิ่งแต่งเมื่อเช้า รอบอื่นไม่ได้ฟัง รอบนี้เป็นพิเศษ มันอาจจะเป็นรอบสุดท้ายก็ได้ ก็ตั้งใจฟังกันหน่อยแล้วกัน ชื่อเพลง โอ๊ยโอ๊ยหล่อกินไม่ได้ ลอกของพี่แจ้เข้ามา ตัง ตังตังแต่มีตังตัง ตั้งแต่มีนายกหลายปีเราก็เพิ่งมีนายกรูปหล่อ อย่าเพิ่งปรบมือเดี๋ยวมันลม รอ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  เอ้ยเพิ่งแต่งเพิ่งอ่านเนี่ย ตบซะเร็วจัง เริ่มใหม่เลยแล้วกัน ตั้งแต่มีนายกหลายปีเราก็เพิ่งมีนายกรูปหล่อ ชาติตระกูลการศึกษาดีนี่แหละผู้นำที่เราเฝ้ารอ อยากจะเอาอะไรได้เลยไม่ต้อง ขอ มีเทพเทือกประธาน โอ้